สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับตาและนี่คือช่อง Srithara Home นะครับวันนี้ตาพามาอยู่กันที่โครงการ เอ่อ โกลเด้นทาวน์นะครับวงแหวนรามอินทรานะครับก็อยู่แถวแถวคูบอนนะเอ่อเลียบทางด่วนกาญจนานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยู่โครงการใกล้เคียงหรือว่ามีแบบบ้านแบบเดียวกันหรือว่าอยู่ที่โกลเด้นทาวน์ที่นี่เองก็ดีนะครับถ้าเกิดอยากต้องการจะต่อเติมนะครับหรือว่าสนใจอยากปรึกษาข้อมูลการทำครัวนะครับโรงรถ built-in นะครับผ้าม่านวอลเปเปอร์ต่างๆก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเรายินดีบริการนะให้คำปรึกษา ทุกคำถามของคุณลูกค้าเลยนะครับทำไม่ทำไม่เป็นไรนะถ้ามาคุยกันก่อนนะเอาล่ะวันนี้ที่นี่นะครับที่ Golden Town ที่เนี่ยเราได้ทำการต่อเติมครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก่อนที่ได้จะพาเพื่อนๆไปดูข้างในว่าเราต่อเติมอะไรกันบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเอาละไปดูกันว่าที่นี่เราทำอะไรกันบ้างตามมาเลย ครับที่นี่เราทำเฉพาะด้านหลังเนาะจะไม่ได้มีโรงรถนะครับซึ่งปกติเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับ แพ็กเกจที่รวมด้านหน้าบ้านหลังบ้านไว้ด้วยกันเนาะแต่ที่นี่ลูกค้าเขาทำแค่ข้างหลังนะครับ ก็เข้ามาในบ้านนะครับ อันนี้ บ้านเดิมของลูกค้านะครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะในบ้านแต่ว่า ในระหว่างที่เราทำการต่อเติมอย่างนี้ครับก็ ตรงนี้พื้นพวกนี้เราก็จะปูผ้าใบให้ทั้งหมดนะครับเพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการต่อเติมนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นทาวน์โฮมเราไม่สามารถเดินอ้อมทางข้างๆได้นะเพราะว่าข้างๆก็มีบ้านคนอื่นอยู่ทางเดียวที่เราจะไปหลังบ้านได้ก็คือต้องเดินผ่านตรงนี้ซึ่งตรงนี้ ปูเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในระหว่างการทำงานก็อาจจะมีรอยมือรอยเหล็กรอยอะไรเงี้ยครับติดตามผนังบ้างนะซึ่งส่วนนี้ทางบริษัทก็ทำการเก็บสีให้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้งานเรียบร้อยแล้วส่งงานไปแล้วด้วยนะครับลูกค้าเซ็นรับทราบเรียบร้อยส่งมอบเคสเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลูกค้าเนี่ยใจดีให้เรามาถ่ายรีวิวก่อนนะครับจริงๆลูกค้าย้ายขึ้นอยู่วันนี้แหละแต่ว่าลูกค้าแบบใจดีกับเรามากๆเลยนะครับก็เอาละส่วนที่เราต่อเติมก็คือจะเริ่มจากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับจุดแรกก็คือประตูบานนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยประตูบานนี้จะเป็นประตูลูกบิดนะครับเปิดปักผลักเข้าไปในครัวนะซึ่งในครัวตรงนี้แต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนทุกๆที่เลยก็จะเป็นพื้นที่เปล่าๆพื้นที่โล่งนะครับโครงการเขาเทปูนไว้ให้แล้วก็มีแทงน้ำเราก็ทำการ ปรับปรุงนะครับต่อเติมให้อย่างนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันให้ดูประตูก่อนประตูสไลด์แบบนี้ นี่สไลด์แบบนี้ รางแขวนนะครับ มีอลูมิเนียมพ่นสีนะครับ ซ่อนรางให้ด้วยนะครับ จะเห็นว่างานตรงนี้เรียบร้อยมากๆเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีเศษวัสดุให้เห็น ไม่มีล้อ ไม่มีอะไรให้เห็นเลย เพราะเรามีตัวครอบตรงนี้นะครับ อ่า เปิดได้แบบนี้เลย นะครับ ล็อกจากด้านในได้ด้วย นะครับอ่า โอเค ประตูเสร็จแล้วข้างๆประตูครับ ตรงนี้จริงๆเป็นตู้เย็นลูกค้าเนี่ยจริงๆมันจะมีปลั๊กซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ปลั๊กตัวเนี้ย เป็นตัวจุดจ่ายไฟให้กับในครัวทั้งหมด ซึ่งจะเห็นว่าจะมีท่อนะครับ เดินอยู่นะครับ จะมีท่อเดินแนบผนังนะครับ มีตู้อันหนึ่งตู้นี้ก็คือเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์สำหรับใช้ควบคุมไฟในครัว ในกรณีที่ลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาแล้วแบบกลัวมัน spark กลัวมันช็อตตอนที่เราไม่อยู่หลายๆวันอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัด กังวลตรงนั้นแต่ก็เลยทำเบรกเกอร์ให้ลูกค้า สมมติไม่อยู่หลายๆวันเนี่ยลูกค้าปิดเบรกเกอร์ไว้เลยนะครับ หมดปัญหาไฟในครัวตัดทั้งหมดนะครับ ยกเว้นไฟปั๊มน้ำนะเพราะปั๊มน้ำเขามีเบรกเกอร์แยกของของทางโครงการอยู่แล้วนะครับ เอาละเข้ามาในห้องครัวกัน เอาละอันนี้ก็จะมาในสไตล์ MINIMAL นะครับ สีขาวครีมน้ำตาลนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังตั้งแต่พื้นเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าเอาละ พื้นที่ที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้จริงๆตรงนี้ลูกค้า plan วางเครื่องซักผ้านะครับ แต่ว่าเออเหมือนน่าจะเครื่องซักผ้ายังไม่มาส่งเนาะก็เลยเราก็เลยเข้ามายืนได้ตรงนี้แต่ให้เห็นพื้นที่ว่ากว้างประมาณนี้นะครับ เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะเออ เอาละจะมีท่อน้ำให้นะครับ ท่อน้ำแบบนี้ ท่อน้ำตัวนี้ตัวนี้ เวลาลูกค้าวางเครื่องซักผ้าเนี่ยก็สามารถเอาสายน้ำทิ้งครับแหย่ลงไปในนี้ได้เลย ซึ่งสายตัวนี้ก็จะเดินฝังดินไปยังท่อเดรนของโครงการนะครับ วาล์ว stop valve ตัวนี้นะครับ เครื่องซักผ้าเอามาใส่ได้เลยนะครับ เปิดปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ปลั๊กสำหรับเครื่องซักผ้าเหมือนกันนะครับ ก็ผนังทาสีให้นะครับ เอาละพื้นมากระเบื้องอย่างที่รู้กันเนาะเป็น signature ของเราเลยก็คือให้ลูกค้าไปเลือกนะครับ ใช้ระบบถ่ายรูปถ่าย คิว อาร์ code ถ่ายไลน์ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของเรา เจ้าหน้าที่ของเราบริการซื้อขนส่งติดตั้งปูให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะลายเลือกได้ตามใจเลยนะครับ เอาละตรงนี้มีให้เห็นอีกจุดหนึ่งก็คือ ฝา service ซึ่งในทุกๆงานของเราอะครับ เราก็จะใส่ฝา service แบบนี้เนาะเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี ที่ดูกันมายาวนานเนี่ย ก็จะเห็นตัวฝาแบบนี้จะมีทุกงานเลยนะครับของเรา ด้านล่างจะเป็นกล่องดักไขมันนะครับ เป็นบ่อบ่อเกรอะของทางโครงการนะ เรา ยกบ่อขึ้นมาไม่ได้นะครับ โครงการห้ามให้ปิดตาย เพราะฉะนั้นใส่ตัวฝาสวิตช์แบบนี้ใช้งานง่าย ไขสกรูได้นะครับ เอาละขนาดอ่านี่ให้ดูมือมือด้านเนี่ยใหญ่ประมาณนี้ยังลงไปได้สบายเลยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เราไม่เปิดเราใช้มือล้วงกันแล้วนะ เราใช้วิธีการเติมจุลินทรีย์นะครับเพื่อนๆเติมจุลินทรีย์ลงไปเขาก็จะย่อยสลายเองอยู่ข้างในนะ เอาละ พื้นเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะที่นี่แจ้งนิดนึงว่าเราไม่ได้มีการลงเข็มให้นะครับเพราะว่าทางโครงการเนี่ยคือหมู่บ้านใหม่ใหม่ๆสมัยเนี้ยเขาก็จะลงเข็มมาให้ลูกค้าหมดแล้วเราก็ทำการต่อเติมได้เลยซึ่งดีมากๆเลยนะครับ ช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าเข็มลงไปพอสมควรเลยเพราะว่าพอเป็นงานทาวน์โฮมเนี่ยบางที่ไม่อนุญาตให้ลง micropile บางที่ micropile ใหญ่ๆเข้าไม่ได้ก็ต้องเป็น mini micropile ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะสูงกว่า micropile ธรรมดาแต่ว่าที่เนี่ยเขาจัดการให้เสร็จสรรพแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปเนาะเอาละขึ้นมาจากพื้นนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เราก็ ปูเบื้องนะครับภายนอกสีขาวแบบนี้นะครับ top ลายหินแบบนี้ อันเนี้ยเป็นกระเบื้องนะครับเพื่อนๆไม่ใช่หินแกรนิตนะแต่เพียงแต่ว่าลายเขาจะดูคล้ายหินอันนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับบางคนเลือกสีขาวสีดำลายหินอ่อนหินอะไรก็มีหมดเลยตัวนี้ข้อดีก็คือราคาเนี่ยจะถูกกว่าหินแกรนิตพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะด้วยนะครับระหว่างรอยต่อกระเบื้องสองแผ่น เรามีคิ้วนะครับบางงานเป็นคิ้วโค้งบางงานเป็นคิ้วเหลี่ยมที่นี่ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วเหลี่ยมซึ่งคิ้วลูกค้าเลือกได้เลยนะครับเลือกได้แม้กระทั่งคิ้วเนี่ยเอาสีอะไรเอาเหลี่ยมเอาโค้งเอามนเอายังไงเลือกได้หมดเลยนะครับ อ่าในงานนี้ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ คิ้วเหลี่ยมแบบนี้ หน้าบานของ King เช่นเดียวกันกับทุกๆคลิปนะเราเป็น dealer ของ King นะครับเพราะฉะนั้นหน้าบานทุกอย่างที่ King มีขายเรามีบริการลูกค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีลายไม้เรามีทั้งหมดรุ่น Curve รุ่น โนวานะครับเราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับเรา มีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเพียงแต่ลูกค้าอาจจะทักมาบอกทางแอดมินนิดนึงว่าขอดูตัวอย่างหน่อยนะครับหรือว่าขอแคตตาล็อกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราก็จะส่งให้พร้อมกับให้คำแนะนำว่าแบบไหนติดได้ติดไม่ได้นะครับราคาเป็นยังไงเนาะ ชุดนี้มาในชุดคิงสีขาวนะครับ บานใส่เตาแก๊สครับ ใส่แก๊สไว้ตรงนี้นะครับแต่แต่ที่เนี่ย จริงๆแล้วว่าลูกค้าใช้เป็นเตาไฟฟ้านะเราก็มีการทำปลั๊กไว้ให้ข้างใต้ไม่แน่ใจกล้องเห็นหรือเปล่าเอ่อ ปลั๊กจะอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ แต่ ใต้เองเนี่ยก็ได้ นำเสนอลูกค้าไปว่าอนาคตอะเผื่อลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นใช้เตาแก๊สอะถ้าเกิดเราไม่ใส่บานนี้เผื่อไว้อะมันมันจะใช้ไม่ได้เลยนะ ลูกค้าก็เลยโอเคครับงั้นก็ใส่เป็นบานเตาแก๊สมาเผื่อไว้แต่ว่าเตายังเป็นเตาไฟฟ้าอยู่เผื่ออนาคตอยากเปลี่ยนเตาก็สามารถใช้แก๊สได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่หน้างานเนาะก็จะมี ช่างหรือว่าโฟร์แมนหรือว่าตาเองเนี่ยคอยให้คำแนะนำลูกค้าอยู่นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตั้งอะไรไม่ติดตั้งอะไรก็สอบถามกันได้นะครับหน้างานตอนที่เราไปวัดหน้างานให้ลูกค้าเนี่ยก็ปรึกษาได้เลยนะครับรับบีฟตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยแล้วก็ก่อนจะเป็นเป็นเป็นครัวแบบเนี้ย ก่อนจะมาเป็นครัวสวยๆแบบเนี้ย เราเขียนแบบให้ลูกค้าก่อนนะครับย้ำนะฮะว่าแบบสามมิติที่เราเขียนให้เนี่ยเราเขียนให้ฟรีนะไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับข้อดีก็คือลูกค้าจะเห็น ว่าครัวที่ลูกค้า ต้องการจะต่อเติมเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงประมาณไหนก่อนต่อเติมจริงนะครับ ก็นี่แหละรูปแบบก็จะประมาณนี้ ต่อเติมมันจริงๆก็เหมือนแบบเลยจะต่างกันแค่ลายกระเบื้องนะครับที่ลูกค้าก็ไปเลือกซื้อกันเองแล้วก็พวกไปเลือกไปเลือกไปเลือกให้เราเนาะแล้วก็ลายพวกหน้าบานเนี่ยแต่ละซีรีส์ก็ไม่เหมือนกันนะครับเอาละ กลับมาที่เคาน์เตอร์เรา top ไปแล้วนะครับด้านบนเตาไฟฟ้าตรงนี้มีปลั๊กให้นะครับซิงค์ล้างจานของเมกตัวนี้ เป็นเมกนะครับเกรดสเตนเลสสามศูนย์สี่ซึ่งเราแถมให้ลูกค้านะครับเดินท่อน้ำต่างๆไว้ข้างใต้ทั้งหมดนะครับด้านใต้เนี่ย จะมีตัว บ่อดักไขมันนะครับอยู่หนึ่งชุดนะตัวนี้ก็จะทำการน้ำเนี่ยลงจากซิงค์ล้างจานปุ๊บลงบ่อดักไขมันเศษอาหารเราอยู่ในบ่อนี้หมดเลยนะครับแล้วก็จะเหลือเพียงแต่น้ำเปล่าๆเนี่ยลงบ่อพักของทางโครงการเข้าไปซึ่งตัวเนี้ยก็เหมือนกับบ่อดักไขมันที่ของเดิมของโครงการครับเปลี่ยนว่าไซส์เขาเล็กกว่าแล้วก็เราสามารถเปิดนำเศษอาหารไปทิ้งได้เลยนะครับแต่ในบางในบางเคสที่ลูกค้าบอกว่าแบบไม่เทเศษอาหารลงอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้เลือกได้เป็น option นะไม่บังคับกันนะครับ ทำกับต่อเติมกับศรีธาราเนี่ย จะเพิ่มจะลดอะไรได้หมดเลยเพราะว่าเวลาเราเสนอราคาให้ลูกค้าครับเราจะไม่ได้เหมารวมทั้งหมด ห้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น เราจะมีใบเสนอราคาให้ครับใบเสนอราคาก็จะแยกย่อยเป็นข้อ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 เลยว่ารายการที่หนึ่ง มีอะไรปูกระเบื้องกี่เมตรหลังคากี่ตารางเมตรเสากี่ต้นนี่เรามีละเอียดถึงขนาดนี้เลยครับลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันดูนะครับมีบริการวัดพื้นที่หน้างานฟรี ยี่สิบ กิโลเมตรแรกด้วยนะ เอาละต่อไปซิงค์ละกระเบื้องผนังนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเองนะลายก็จะเป็นออกแนวเป็นลายอิฐนิดหนึ่งนะครับไม่แน่ใจในห้องจะในในกล้องจะเห็น จะเห็นตัวลายหรือเปล่านะ นะครับก็แผ่นค่อนข้างใหญ่ทีเดียวระยะตรงนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับ เเพราะว่า ตามมาตรฐานเนาะไซส์คนไทยเนี่ยถ้าเกิดกระเบื้องตรงนี้สูงไปเนี่ยจะทำให้ตู้ตัวนี้ยกสูงขึ้นไปด้วยทำให้เปิดยากนะครับก็เราปูกันแค่ หกสิบถึงแปดสิบ นะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แถวนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ปูแค่สุดตรงนี้แล้วก็ตู้วางบนกระเบื้องนะครับถามว่าทำไมไม่ปูถึงข้างบนก็ช่วยลูกค้าประหยัดงบประมาณด้วยครับถ้าปูไปถึงข้างบนก็ดีแต่ว่าตู้ตัวนี้ก็ปิดอยู่ดีนะครับผู้ก็มองไม่เห็นอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ลูกค้าปูแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับนอกจากเปิดตู้ใช้งานได้สะดวกแล้วเนี่ยฮูดดูดควันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้าต้องคำนึงนะเวลาปูกระเบื้องตรงนี้เพราะว่า ตัวนี้สเปคเขาคือ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรจากตัว เตานะครับถ้าเกิดสูงกว่านี้ ตัวฮูดดูดไม่เต็มประสิทธิภาพกลิ่นอาจจะไม่หายนะครับควันก็อาจจะไม่หายนะ ก็แนะนำให้อยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันนะตัวฮูดดูดควันตัวนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นสแตนเลสนะแต่เรายังไม่ได้แกะสติกเกอร์ให้ลูกค้านะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นสินค้าที่ลูกค้าซื้อเองบางอย่างก็เราอาจจะไม่ได้แกะให้เพราะว่าในเรื่องของการรับประกันการ warranty อย่างเงี้ยสมมติเราแกะไปแล้วแล้วเกิดมันมีมีเอ่อรอยจากการขนส่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจกันนะครับระหว่างช่างกับกับลูกค้านะว่าอาจจะลูกค้าอาจจะลองแกะดูเนาะตรงนี้เอ่อปลั๊กไฟนะครับของฮูดดูดควันเราก็ต่อไว้ให้ตรงนี้ ต่อไปให้หนึ่งจุดนะครับสำหรับเสียบปลั๊กตัวนี้เลยนะครับไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะครับเอาละ เอ่อท่อดูดควันอยู่ตรงนี้นะครับฝังข้างบนฝ้าก็จะไปตามแนวฝ้านะออกไปทางด้านนอกข้างบ้านนะครับ เอาละโครงสร้างนะครับเมื่อกี้เราครัวไปแล้วตอนนี้โครงสร้างโครงสร้างตรงนี้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเราตั้งเสาเหล็กนะครับแล้วก็ก่ออิฐมวลเบานะอิฐมวลเบาที่เราใช้เนี่ยข้อดีของมันก็คือระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องพวกของถ่ายเทอากาศอะไรพวกนี้ซึ่งจะทำให้บ้านเราอะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับไม่เหมือนกับ อิฐมอญแดงเนาะซึ่งตรงนั้นเนี่ยอากาศจะร้อนประมาณนึงเลยนะครับอากาศค่อนข้างอบ แล้วก็เราฉาบปูนทาสีให้ลูกค้านะครับสีที่เห็นเนี่ยสีขาวอย่างเงี้ยก็คือสีเช็ดเช็ดล้างทั้งหมดนะครับบ้านเดิมของลูกค้าจริงๆแล้วฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งบ้านเดิมของของลูกค้าซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดแรกๆเขาจะมาเป็นสีครีมนะสีครีมออกสีเหลืองตามธีมโครงการแต่เวลาเรามาทำครัวแล้วเนี่ยเราจะทาแค่สามด้านเนี่ยไม่ได้นะเราก็ทาให้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นสีเช็ดล้างทั้งครัวเลย นะครับ ก่ออิฐอ่ะข้างบน ฝ้านะครับเป็นฝ้ายิปซัมนะครับฝ้ายิปซัมบอร์ดตีโครงซีไลน์นะโครงซีไลน์ฝ้าเราก็จะตีแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็ไปตีสับอย่างนี้ปุ๊บสลับกันนะครับเพื่อยึดแต่จะเห็นว่าจะไม่เห็นรอยสกรูทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ยิงสกรูนะครับอันนี้เรายิงสกรูยึดไว้ทั้งหมดแต่ว่าด้วยฝีมือของช่างเราครับก็จะโป๊จะไม่เห็นหัวเลยครับจะไม่เห็นหัวสกรูเลยนะครับโป๊ทาสีนะครับก็เป็นสีทาฝ้าโดยตรงนะบวกกับไฟอีกสองดวงเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี พวกนี้สะดวกตรงที่สมมุติว่าลูกค้าอยู่ไปแล้วห้าปีสิบปีมันเสียครับลูกค้าไม่ต้องเรียกช่างเลยลูกค้าแค่ไปซื้อที่ขนาดที่มันเท่ากันมานะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนปลั๊กสองตัวต่อกันนะครับลูกค้าก็ถอดปลั๊กออกแล้วก็เสียบใช้ได้เลยนะครับ เอาละไฟ แอล อี ดี อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือตัวเนี้ยหลังเนี้ยจะค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีพัดลมดูดควันอ่าฮูดดูดควันแล้วนะก็จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ตรงนี้ พัดลมระบายอากาศตรงนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้ก็จะดูดอากาศ ดูดอากาศดูดกลิ่นข้างในครับออกไปข้างนอกให้หมดเลยนะครับเราทำท่อไว้ให้หมดแล้วดูดไปข้างนอกก็จะทำให้ห้องตรงนี้ไม่อับไม่ร้อนแล้วก็ไม่ส่งกลิ่นนะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้เดินให้นะครับตัวสวิตช์จะสังเกตว่า ตัวนี้สีเขียวๆพวกนี้เขาเรียกว่าภาษาช่างเขาเรียกว่าพรายน้ำก็คือจะเป็นเหมือน สมมติเวลาบ้านเราไฟมืดอะ ไฟมืดหมดเลยแล้วเราอยากเปิดไฟอะตัวนี้มันก็จะส่องแสงเขียวๆเล็กๆให้เรารู้ว่าโอเคปลั๊กอยู่ตรงนี้แบบไม่ต้องคำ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 มาหาไม่เจอเนาะอันนี้ก็มีพรายน้ำก็ข้อดีตรงนี้นะครับบางทีรายละเอียดมันเล็กๆน้อยๆแต่จากที่จะนำเสนอก็คือว่าจะเห็นว่าเราใส่ใจแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลายพรายน้ำอย่างเงี้ยนะครับถามว่าถ้ามีมันดีไหมดีดีกว่าไม่มีแน่นอนครับแล้วก็พวกนี้ถุงจะเห็นว่าถุงเรายังไม่แกะเลยครับให้ลูกค้า ดูว่าเนี่ยมันก็ยังเป็นของใหม่ทั้งหมดเนาะไม่แกะเลยนะครับเวลาใช้ลูกค้าบางท่านก็ไม่แกะเพราะกลัวเก่านะครับบางท่านก็แกะก็อันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกแล้วกันเนาะเอาละเดี๋ยวปิดพัดลมนิดนึงเพราะว่าเสียงมันจะค่อนข้างดังนะครับ เอาละพัดลมมาละประตูตัวนี้ก็เหมือนในทุกๆงานนะครับ เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับอ่าเฟรมอลูมิเนียมกระจกนะครับ อลูมิเนียมเราก็ทำสีให้นะครับ สีขาวสีดำได้หมดเลย ซึ่งในหลังเนี้ย ธีมของประตูเนี่ยก็จะออกแนวขาวนะ ก็จะเป็นประตูขาวทั้งหมดมีมุ้งลวดให้หนึ่งจุดนะครับ มุ้งลวดแบบนี้เลยนะครับ กระจก กันเสียงกันแสงกันร้อนอ่าออกมามีล็อกให้หนึ่งจุดนะครับ ออกมาด้านนอกตัวนี้เป็น step ที่สองนะ เป็นซักล้างนะครับ เป็นซักล้างอ่าอย่างแรกจะเห็นว่าออกมาข้างนอกปุ๊บสว่างเลย สว่างเพราะอะไรอ่ะดูนี่ครับหลังคา หลังคาจะเป็นหลังคาโปร่งแสงไฟเบอร์กลาสนะครับ ตัวนี้ แสงจะผ่านได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใส่กิ้งเลย แต่ตรงนี้เราใช้วัสดุที่ผ่านได้เพียงแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ แค่นี้ก็สว่างแล้วนะครับ ก็ข้อดีของนี้ก็คือให้แสงสว่างเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือร้อน แต่ว่าด้วยภูมิอากาศประเทศไทยครับ เราก็เอาข้อดีข้อเสียเนี่ยมารวมกันก็จะได้เป็นพื้นที่ตรงเนี้ยร้อนดียังไงตากผ้าแห้งนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ลูกค้าตากผ้าไว้ไปทำงานกลับมาผ้าก็ไม่เปียกครับเพราะว่ามีหลังคาให้นะครับ ผ้าแห้งสนิทแน่นอนนะ เอาละหลังคามาต่อมาระแนง ระแนงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคือข้างๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เราก็ทำระแนงไว้ให้เพื่อให้อากาศให้ลมมันเข้าบ้าง ครับมันก็จะได้ไม่อบจนเกินไปนะ ไฟต่างๆเนี่ยเราเดินไว้ให้นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นปลั๊กของตัวปั๊มน้ำเนาะเราก็จะเดินไว้ให้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เดิมเนี่ยปั๊มน้ำเขาอยู่ตรงนี้แล้วมาเสียบตรงนี้ใกล้ แต่ทีเนี้ยพอเราขยับ พอเราถอดออกปรับใหม่หมดเนี่ยเราก็เลือกตำแหน่งได้นะครับ ทางทางบริษัทเราก็ทางร้านเนี่ยก็ move แทงน้ำไปอยู่ด้านข้างเพื่อให้เหลือพื้นที่ตรงนี้เยอะๆลูกค้าวางราวตากผ้าเดี๋ยวพวกนี้เจาะแขวนราวได้หมดเลยนะครับ ก็ต่อปลั๊กไปให้นะครับ มีปลั๊กเสียบมีแท้ง ยังใหม่มากๆเลยยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ ระบบท่อน้ำต่างๆนะครับ เราก็เดินต่อจากของเดิม โครงการเขาเดินมาให้อยู่แล้วส่วนหนึ่งนะ เราแค่มาทำการจ้ำกับตัวปั๊มน้ำนะครับ ก็จะมีวาล์ววาล์ววาล์วปิดน้ำให้นะครับ ปิดเปิดน้ำแล้วก็จะมีตัวการย้อนให้สำหรับเอ่อตัวเนี้ยคุณสมบัติของมันก็คือคุณสมบัติและวิธีการต่อของเราอะช่วยในเรื่องของตอนที่สมมุติว่าไฟดับปั๊มไม่ทำงานน้ำไม่อัดขึ้นข้างบน แต่ไอ้วาล์วตัวเนี้ยก็จะช่วยให้แรงดันของน้ำประปาครับดันน้ำขึ้นไปใช้ข้างบนได้นะครับถ้าไม่ใส่ตัวนี้ไฟดับคือดับเลยนะครับน้ำชั้นสองใช้ไม่ได้ก็ต้องใส่ตัวนี้ไว้นะแล้วก็ตัวนี้มันมีข้อดีในเรื่องของการกันน้ำย้อนนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดต่อผิดปุ๊บอะน้ำประปาปั๊มน้ำเนี่ยน้ำที่อยู่ในแท้งเราถ้าต่อผิดนะ แท้งกับปั๊มตัวนี้จะดันน้ำคืนไปยังท่อหลักของประปาเพราะว่าแรงดันของน้ำประปากับแรงดันของปั๊มเนี่ยปั๊มแรงกว่านะครับมันก็จะดันน้ำกลับไปหมดตัวนี้ถ้าต่อผิดต้องดูดีๆนะถ้าต่อผิดเนี่ยลูกค้า ความเสียหายเยอะเลยนะครับเอาละต่อแท้งน้ำอ่ะพื้นเหมือนกันเหมือนด้านในนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ ลูกค้าเขาแต่แรกอ่ะเครื่องซักผ้ามันอยู่ข้างในแล้วลูกค้ามูฟเครื่องซักผ้ามาอยู่ด้านนอกเนาะ ก็ ตรงนี้ก็เดินเพิ่มให้นะครับก็นี้ครับจะเห็นว่าเราเดินท่อเพิ่มให้นะครับหนึ่งจุดแล้วก็มีก๊อกน้ำให้นะครับยกเครื่องซักผ้ามาติดตั้งให้แบบนี้เลยนะครับมี floor drain ระบายน้ำหนึ่งจุดสำหรับ ลูกค้าซักมือเทน้ำลงพื้นก็จะมี น้ำ floor drain นะครับน้ำก็จะไหลลงท่อก็ลงสู่ท่อโครงการไปนะครับเอ่อเอาละก็ประมาณนี้ในส่วนของงานต่อเติมที่โครงการ Golden Town นะครับวงแหวนรามอินทราอยู่ใกล้เคียงหรืออยู่ในโครงการเดียวกันอยากได้บ้านแบบนี้อยากต่อเติมแบบนี้สเปคแบบนี้ราคาเท่าไหร่ทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็รบกวนเพื่อนๆเนาะคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราและถ้าหากมีข้อสงสัยตรงไหนอยากต่อเติมอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับเรามีเจ้าหน้าที่บริการเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยยกเว้นวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เราหยุด เอ่อสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วก่อนจากกันไปวันนี้ก็เพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้หน้าฝนฝนตกบ่อยต่อเติมครั้งต่อไปก็นึกถึงศรีธาราโฮมนะครับเราดูแลอย่างมืออาชีพแล้วก็ดูแลด้วยความจริงใจแน่นอนครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ